ยางผมออกน้อยจัง Hnum thongdang กันเลยตามว่าออกเท่าไรพี่ออกสามสิบโลทุกวันเลยนั่นเนี่ยใช้คนขี่ม้าเลยออกสามสิบโลทุกวันเลยไม่รู้ยังไงทำไมไม่ออกเหมือนเพื่อน ซึ่ง Hnum thongdang ถามว่าเลยยางพี่กี่ต้นนะพี่ ยางสองร้อยต้น ยางสองร้อยต้นออกสามสิบโล เอา ยางสองร้อยต้นเนี่ยตามขามาตรฐานขาเฉลี่ยออกกี่สิบโลพี่ เอา จะเด้งว่าสามสิบโลก็ผีมันออกดี ใช่คนขี่มาพาเราไว้เลยมันออกดีเต้นเรายัง เออ จริงเหรอวะ Hnum thongdang แกงวัวรายแกงวัวว่าแล้วถึงกาเกาวัวกัน นี่เลยคนยังไม่รู้ไล่คนว่า คาลิมิตก้องต้นยางมันอยู่พันผือ สิบตนต่อหนึ่งกิโลพี่น้องจะเรียกเลยว่าสิบตนต่อหนึ่งกิโล นั่นในยางกี่ร้อยตนก็ห้านทิปลงไปยางร่องร้อยตนก็ยี่สิบโลถ้าผีได้ดีว่านั้นไม่ถึงยางผีออกดีมากมาก แต่ถ้าว่าไม่มีเปอร์เซ็นต์ผีก็ต้องรู้กันว่าผีจะต้องแคบใจปุ๋ยบำรุงปุ๋ยคนขี้มาปุ๋ยน้ำท่าหายดีทุดเลียวนี่ทำรับมาหลายพี่น้อง ถึงถ้ายางร่องรอยตนแต่กับร่องหลายนิดนิดนี่เนี่ยจ่ายได้ทั้งร่องเดือนสามเดือนเนาะ นี่สามร้อยเก้าสิบบาทนั่นเลยกดตั้งไปจ่ายเลย Hnum thongdang เล่งได้เตือน เฮ้ยเจ็บบัว